เก่ง ดี มีความสุข คือเป้าหมายปลายทางของการปฏิรูปการศึกษา ดังนั้น การศึกษาจึงมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์และสังคม ช่วยพัฒนาคนให้มีความรู้ความสามารถ เสริมสร้างสติปัญญา เป็นแนวทางในการเลี้ยงชีพที่สุจริต และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศในทุกๆด้าน โรงเรียนวัดคูยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ถนนราชดำเนินหนึ่ง ซอยสี่ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนายขจรยศบุรุษศรีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีรองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวนสี่คน มีข้าราชการครูเจ็ดสิบเจ็ดคน บุคลากรทางการศึกษา สี่สิบ คน และมีนักเรียนในปีการศึกษาปัจจุบันจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด คน โรงเรียนวัดคูยางมีนโยบายเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ปกครอง ชุมชน โดยส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนด้านภาษาอังกฤษ ซึ่งนักเรียนควรได้รับการพัฒนาด้านภาษา ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษา ทั้งด้านการฟัง พูด อ่าน และเขียน โดยจัดการเรียนการสอนด้วยวิสัยทัศน์ที่ว่า ห้อง MEP จัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา และมาตรฐานสากล ยึดมั่นคุณธรรมพื้นฐานของความเป็นไทย โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอน โครงการห้องเรียน MEP ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก โดยมีครูต่างชาติที่เป็นเจ้าของภาษา เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน ทำให้นักเรียนมีทักษะ ความสามารถด้านภาษา ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สามารถติดต่อสื่อสาร นำเสนอผลงาน ทั้งด้านการฟัง พูด อ่าน และเขียนได้ชัดเจน โรงเรียนได้ดำเนินงานตามมาตรฐานการจัดการศึกษา ของโครงการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ เป็นภาษาอังกฤษดังนี้
มาตรฐานที่หนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายส่งเสริม สนับสนุน โครงการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ เป็นภาษาอังกฤษ English Program และกลยุทธ์ที่สร้างความเข้มแข็งให้กับโครงการ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย และกลยุทธ์ที่สามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับโครงการได้อย่างต่อเนื่อง โดยการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทั้งในและต่างประเทศ มาตรฐานที่สอง สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพนักเรียน โดยผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ รวมทั้งบริหารโครงการแบบมีส่วนร่วม ครูชาวต่างชาติ และครูชาวไทย ในโครงการที่สอนเป็นภาษาอังกฤษ ผ่านการสรรหาอย่างมีขั้นตอนและเป็นระบบ มีการนิเทศ ติดตาม และประเมินผล ครูผู้สอน และบุคลากรฝ่ายสนับสนุน มีการบริหารจัดการงบประมาณ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดห้องปฏิบัติการ สื่อการเรียนรู้ ระบบเทคโนโลยี สภาพแวดล้อม และบรรยากาศ มาตรฐานที่สาม สถานศึกษามีหลักสูตรที่มุ่งเน้นความเป็นเลิศ ทางวิชาการ ในการจัดการเรียนการสอน โครงการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ เป็นภาษาอังกฤษ English Program โรงเรียนวัดคูยาง จัดทำหลักสูตรโครงการที่เน้นความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้านภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และวิชาอื่น ๆ ตามจุดเน้นของโครงการ โดยหลักสูตรมุ่งพัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษ และเทคโนโลยี เป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพ มาตรฐานที่สี่ สถานศึกษามีการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อในการเรียนรู้ โรงเรียนวัดคูยาง จัดการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษ โดยคำนึงถึงธรรมชาติของวิชาและความแตกต่างของนักเรียน ทั้งความรู้พื้นฐานและทักษะการฟัง พูด อ่าน และเขียน ตามลำดับความยากง่ายของเนื้อหา ภาษา และสื่อ ที่ท้าทายความสามารถของนักเรียน รวมทั้งเลือกใช้สื่อเทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้ วัฒนธรรมไทย และสากล โดยใช้ภาษาอังกฤษทั้งในและนอกสถานศึกษา มาตรฐานที่ห้า สถานศึกษามีระบบการวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพตามมาตรฐานและประเมินผล ความก้าวหน้าของนักเรียนอย่างเป็นระบบ ทั้งการวัดผลตามหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด การทดสอบสมิทธิผลทักษะภาษาอังกฤษ English Proficiency เทียบเคียงมาตรฐานสากล นำผลจากการวัดและประเมินผล ระดับโรงเรียน ระดับท้องถิ่น ระดับชาติ มาเปรียบเทียบและพัฒนาหลักสูตร กระบวนการจัดการเรียนรู้ นำผลงานนักเรียนมาวิเคราะห์ เพื่อระบุระดับความรู้ ความสามารถของนักเรียน เทียบกับคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ สมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มาตรฐานที่ หก นักเรียนในโครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ English Program มีความเป็นเลิศทางวิชาการและทักษะภาษาอังกฤษ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยทุกกลุ่มสาระเพิ่มขึ้น มีผลคะแนนทดสอบระดับชาติ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ รวมทั้งมีผลคะแนนวิชาภาษาอังกฤษร้อยละห้าสิบขึ้นไป มีผลการทดสอบความสามารถด้านภาษาอังกฤษ จากสถาบันที่เป็นที่ยอมรับ โดยเทียบเคียงกับระดับความสามารถตามระดับมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ มาตรฐานที่ เจ็ด นักเรียนในโครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ English Program มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเป้าหมายของโครงการ นักเรียนมีภาวะผู้นำและผู้ตาม มีคุณธรรม จริยธรรม กล้าแสดงออก สร้างสรรค์ผลงานทางวิชาการ และนำเสนอผลงานเป็นภาษาอังกฤษ มีส่วนร่วมในกิจกรรม แก้ไขปัญหา หรือทำประโยชน์ต่อชุมชน และแสวงหาความรู้เป็นภาษาอังกฤษ ด้วยตนเอง จากห้องสมุด แหล่งเรียนรู้ และสื่อต่างๆ รอบตัว มีทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการเพิ่มประสิทธิภาพ การเรียน การทำงาน และการสร้างสรรค์ผลงาน รักความเป็นไทย แสดงออกซึ่งความเป็นไทย มีความตระหนักในความหลากหลายทางวัฒนธรรม และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข จากผลการดำเนินโครงการจึงทำให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เช่น กิจกรรม Open House ภาคเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม รางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมกล่าวสุนทรพจน์ English Speech ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมกล่าวสุนทรพจน์ English Speech ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมร้องเพลง Singing Contest ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมร้องเพลง Singing Contest ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก กิจกรรม Open House ภาคเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมกล่าวสุนทรพจน์ English Speech ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมกล่าวสุนทรพจน์ English Speech ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญเงินกิจกรรม Spelling Bee ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรม Spelling Bee ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมร้องเพลง Singing ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมร้องเพลง Singing ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม
โรงเรียนวัดคูยางในวันนี้ จึงเป็นโรงเรียนที่น่าอยู่ นักเรียนมีความเสมอภาคทางการศึกษา มีความรู้คู่คุณธรรม เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล การบริหารเยี่ยม ผลลัพธ์ยอด